ชื่อว่าเกมพระเจ้านะครับ
มันเป็นยังไงครับ
เดี๋ยวพวกเรา คือมันเป็นแบบนี้มันจะมี challenge ใครจะตายใครจะรอด แล้วก็ตอนสุดท้ายต้องสู้กันว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยอันนี้เป็นการเล่นครั้งแรกของเราสองคนโอเค
ใช่ครับ
ไปเล
ไปกันเลย
ย
Tinn Funny Channel
อ่ะ
จะไปเปิด มันจะ
โอเค อันนี้เริ่มเล่นแล้วใช่ไหม
เข้า ไป
อันนี้คืออะไร
คืออยู่ในห้องขอเต้น
อ๋อ อันนี้คือ13 20คืออะไรผู้เล่นเนี่ยเหรอ
คน ไปกัน
โอเคเป็นผู้เล่นใช่ไหมอ่ะ เปิดอีกเปิดอีก โอเค
ไป ขอ
อ่ะได้เปิดสิอันนี้คือวิธีการทำอะไรหาคนเหรอ
ขอ ไป
โอ้ นี่คือเขาดีใจกัน ดีใจเพราะอะไรวันนี้โรงเรียนปิด วันนี้โรงเรียนปิดก็เลยดีใจกันหมดเลย
ใช่
เย่เย่ดีใจจังเลยโรงเรียนปิดแล้ว
แต่เขาจะไม่รู้ว่ามีอะไรไปต่อไปไปกันแล้ว
ใจกันแล้วเขากำลังรอลุ้นอันนี้คือเข้าคิวต่อเข้าประตูเหรอ
ใช่ตกลงเอามาแล้วมาเร็ว
ประตูมหัศจรรย์เนี่ยเหรอ มาแล้วมาแล้วโอเค
เก
ชื่อว่าเกม
มพระเจ้า
พระเจ้าภาษาอังกฤษไม่มีเหรอ
ใช่ขอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้
ครู
ทำไมห้อง
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้มันเหมือนกับมันเป็น หนัง ใน Netflix ปะ เออใช่
เขาสร้างเป็นโรบอก
โอเค
เกมดารูมาอย่าขยับ
อ๋อใช่ใช่
ถ้าเขาเห็น
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มไม่อ่ะเขาเรียกว่าอะไร
เกมดารูมา
เกมดารูมาอย่าขยับเมื่อเขาเห็นหน้าเราโอเค เริ่มแล้ว มีกี่คนเนี่ย
19หรือว่า
โอ้ถือว่าโอเค เฮ้ย
ไม่ใช่เรา
มันคล้ายๆกับสควิดเกมโอ้ย ตายแล้ว
มีคนไม่มันมีคนหนึ่งผลักผมเกือบตาย
โอเค อุ้ย
ทำไมถึงทำกับฉันได้ แต่พวกเรายังมีชีวิต
โอเค
ทำไมเขาต้องผลักเราด้วย
อ่ะ รอบแรก พวกนี้มัน อุ้ย
เกม
ตกลงมีคนรอดไหมมี แต่เรารอดใช่ไหม
ใช่เพราะยัง
เราไปเกมใหม่ใช่ไหม
เหลืออีก2ชีวิต
โอเค เราไม่ทันเรา
<laughs> ไม่คือมีคนนึงผลักผมอะครับ
เราต้องระวัง
ซ่อน
ซ่อนเอ็นแสวงหาคนที่จะเป็นมันคุณมี30วินาทีเพื่อซ่อนอย่าถูกเทคเกอร์เหรอ
อย่าใช่อย่าถูกเขามันก็ต้องไปแอบ
อันนี้คือแอบใช่ไหมโอเค
ผมไม่ได้เป็น
เอาเริ่ม เฮ้ย
แอบที่ไหนดีแอบที่ไหน
เฮ้ย ติน
แอบที่ไหน
ตรงไหนดี
ที่ไหน
ตินแอบยัง24มันต้อง30ไหม
ใช่ต้อง130เอาตรงนี้ไหมอ่ะตรงนี้
เอาแล้วเดี๋ยวมันจะมีคนมาใช่ไหม
ใช่มันต้องมีคนมาหา
เอาเงียบเงียบ โอเคเงียบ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 ว้ายน่ากลัว
คนวิ่งกันหมดเลยตอนนี้
ตอนนี้เสียงคนวิ่งใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่ามันพ้น30แล้วไง
ถ้า30แล้วอ่ะนะเดี๋ยวคนหาจะออกมา
ออกมาหาแล้วถ้าไม่เจอเราเราก็รอด
ใช่
โอเคลุ้น เฮ้ย เฮ้ยมายัง
ผมเห็นสิ่งนึงอยู่ตรงนั้นแต่ยัง
เฮ้ย เงาเงาอันนี้คือเวลาใช่ไหม 104 103 คือนับ
ใช่ เฮ้ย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 
โอ้ยมีคนวิ่งข้างนอกด้วยอะ
แต่มันพวกเราเขาวิ่งจากคนอยู่
เราขยายดูได้ไหม เอาจริงเหรอ
ตอนนี้ รอคนอยู่
รอคน เราไปแอบดูก็ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเห็นใช่ไหม
ใช่
ว้าย น่ากลัว
มาตันแต่มาตันคือคนหานะที่คนหาจับได้อะนะคือเขาจะออกจากเขาจะตายแต่คนชนะแล้วก็คนที่แอบได้คือชนะไปด้วย
นะ เอาจริงเหรอโอเค ได้เดี๋ยวเรารอนี่ถ้าสมมติเจอศูนย์เราก็ชนะใช่ไหมถ้าเกิด0-0อ่ะ
ใช่แต่แบบถ้า30หรือ10วินาทีอะนะ30ถึง10วินาทีทุกมันจะมีแบบ
เพราะเราแอบ
marker สีแดงที่โชว์ว่าทุกคนอยู่ไหน
โอเค รอลุ้น
55 54
54เหมือนนับถอยหลัง
50
เหมือนนับถอยหลังรอชีวิตรอดโอ้
เดี๋ยวเอาไปดูนิดนึงเดี๋ยวเอาไปดูนิดนึง
เฮ้ย เฮ้ย อย่าออกไปเยอะเดี๋ยวเขาเห็น
อย่าเอาไปเยอะแต่30แล้ว
นั่งดีๆไม่ได้เหรอ
ได้
เดี๋ยวมันต้องออกกล้องนะ
โอเค
30แล้วอุ้ยตำแหน่งอะไรตำแหน่งของผู้เสาะหาทุกคนอะไรอ่ะ
ทุกคนเห็น
เห็นใคร
คนหาเห็นทุกคน
เห็นทุกคนแล้วเหรอเอาแล้วทำไงอ่ะ
พูดตรง
วิ่งสิวิ่งไหมหรือแอบ
ยังแอบอยู่แอบอยู่
หรือซ่อนโอ้ยแอบซ่อนวิ่ง
แอบที่อื่นไปแอบที่อื่น
เร็ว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 แล้วเพื่อนคนอื่นไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้แต่
อุ้ยแอบ
ผมอาจจะรอด
11 11 10แล้ว 9 8 7 6 5 4 3 2 1
แต่ เจ็ด เย้ เย้
อ้าวชนะจ้า
เกมต่อไป
เกมต่อไป
ผมแอบดี
โอ้ยกล้วย เอาเราชอบกินกล้วยไหม
พวกเราเป็นกล้วยกัน
ตอนนี้ชอบกินกล้วยกันเยอะเอาไปกล้วย1กล้วย2
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
B1 B2 เอ้ย
มี19
B19 เราเป็น B ทำไมอ่ะ
เฮ้ย นี่
ลิงมาแล้วแล้วทำไง แล้วทำไง
ลิงเกม
ลิงเกมหลีกเลี่ยงการโจมตีของเขาผ่อนคลายอะไรอ่ะ
อ๋อแบบอ๋อต้องไปตีเขา
โอเค
ต้องตีลิงแล้วก็ต้องหลบ attack ของเขา
อ๋อ
เฮ้ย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  กล้วยกล้วยกล้วย
อุ้ยแจกกล้วยแจกกล้วยแจกกล้วย
กล้วยระเบิด
ทุกคนอุ้ยมืดด้วยอ่ะทุกคน
เอ้า ไปไหนได้
ตีนตายไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบ หลบหลบ
ตีน
อย่าอย่าไป
โอ้โห
ระเบิดระเบิด
ลิงโอ้ย
ตู้ ตู้
โอ้ยโอ้ยติงโอ้โห อ้าวทุกคนช่วยฆ่าลิงเหรอ
ใช่ ลิงเสียชีวิตหนึ่งแล้ว
เต่าตายแล้วเหรอ
ต่อไปต่อไปต่อไปมาแล้ว
เดี๋ยวมาอีกเหรออุ้ยมาอีกแล้วหลายตัว
โอ้ลงคลาม
ตีนเร็ว มันแจกกล้วยตีนมันแจกกล้วย
คำราม
แจกกล้วยโอ้ยกล้วย
ระเบิดด้วยระเบิด
โอ้โห
ระเบิดแล้วตุ้ม
โอ้โห
ไปไป
โอ้ โห โอ้เหลือตั้ง300วินา
เมื่อไรก็โทรมานะโทรมา ไม่ใช่หมอแต่จะขอเยียวยา
ทีตั้ง300วินาที
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ตายแล้ว
โอ้ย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 
โอ้ my god
แกก็
โอ้โห
ไประเบิดลิง
ช่วยแล้วช่วยช่วยช่วย
นี่มันตกแล้วมันตกแล้ว
อ้าย เอาตายแล้วเหรอ
ลงลงลง
เฮ้ยลูก
ลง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 
ฟื้นคืนชีพอีกแล้ว
ลบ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 
นี่มันมีกี่ชีวิตเนี่ยลิงอ่ะ เหลือ200
Hello. มันต้องการโล่ What are you doing? It looks so much fun. มันจะฟันน่ะ Hey, take it easy. Come on. เฮ้ย มันจะย่ำยีแม่สีและนางขมอนเมียพี่อะ เสียเลือดทนได้ เสียเมียคุณจะทนได้
ระเบิดตุ้ม
มาแล้วกล้วยมาแล้ว
ตรงโอ้ย
โอ้ my god
แต่กล้วยโอ้
โอ้ย
ยต้องเตะไปนู่นเลย
ใครเตะ
นี่มันเตะคนนึง
ลิงยังดุ ไปแล้ว
ตุ้ม
ใครตายเราตายเราไหม
โอ้ ย เกือบตายกระดูกหัก โอ้ตาย ตายไม่ตาย
เราสู้ลิงไม่ได้นะคะ
ใช่แต่ไม่ตาย
ยังไง
part 2ก็ได้นะ
เลยต่อเรามีชีวิตเหลือ เรามีชีวิตเหลือโอ้โห มันระเบิดมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันตายแล้ว
คนหนีกระจัดกระจายเลยอ่ะ
มันตายแล้ว
ตายยัง
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ย
ไม่ไหว ตายแล้วเพราะว่าเวลามันหมดละ
ไม่เพราะพวกเราฆ่าลิงได้
จริงเหรอ
ก็แต่
เออคอยอย่างชั่ว ชนะไหม โอ้โห ดีใจมากเลยจ้ะ <laughs> ดีใจจังเลยชนะเย่เย่
ต่อจากนี้เอาประตู
มีเกมใหม่
เอาอย่าเรียก
ไปตะลุยเกมใหม่ โอเคอะต่อไปต่อไป
เกมบอล
เกมอะไร
เกมดอทบอล
เกมดัตบอลโอเค
ต้องโยนบอล
start ready ready
สตาร์ท ไปเอาบอลไปเอาบอลไฟ เอาคนเอาบอลไฟ
นี่คือบอลไฟ ไปแล้วไหนไหน
เฮ้ยทีต้องทีมเราต้องชนะ
ไหนทีมออฟแข่งเป็นทีมใช่ไหม
ใช่
ไป go
บอลนี้
แล้วโอ้ย
โยน
นี่คือใคร เราตัวไหน
ผมตัวนี้
อ๋อ เราตัวเสื้อสีม่วงนะ
ใช่
เราจำตัวเองไม่ได้ ไป
เอาบอลนี้
เฮ้ย
โอ้
ไปช่วยกันช่วยกัน Team of the Dream World โอ้ไม่ใช่
teamwork teamwork
ทีมเวิร์กทีมเวิร์ก
โอ้ ย
เป็นโอ้โห
มีคนโดน
ยังไง
โหดโหดโหดตอนนี้โหด
เฮ้ยเดี๋ยว
เล่นกันโหดมาก
เดี๋ยว เดี๋ยว โอเค เดี๋ยว เราอัดหรือเปล่า
อัดเอา
อัดอยู่ใช่ไหม
อัดครับอัดครับ
โอเคไปต่อโอ้ย
โอ้ยโดนไป เราต้องหลบตอนเนี้ย
หลบให้ดีหลบให้ดี
เดี๋ยวบอล
เราโอ้ย
มา
เรากินยาวิเศษโอ้
โอ้
ย
ย เกือบตาย
เรากินยาวิเศษไปแล้ว โอ้
โอ้
มีไฟด้วยไปลุย ซ้ายขวาไปวิ่งวิ่ง
พวกเราต้องชนะ
นี่ละโอ้อีกฝั่งหนึ่งมีกี่คนอะ
อีกฝั่งหนึ่งอาจจะมีคนที่เก่งกว่าพวกเราอีก
โอ้โห
แต่พวกเราต้องทำได้โอ้
โอ้ย
ย
แต่ว่าเราเหลือแค่ชีวิตเดียวไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่พวกเราต้อง
ยังไง
ช่วยกัน
ไปช่วยกันรวมด้วยช่วยกันเย่ เย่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 
โอ้เย่
ชนะใครชนะ
อ๋อหมดเวลา
ทีมเราชนะไหม
ใช่ทุกคนชนะเพราะเวลาหมด
เย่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 
เวลามันหมดต่อไปคือเกมอะไร
มาที่แสงสว่างแล้วเมื่อกี้อยู่ในที่มืดๆฮะ
พี่ตาลมาเล่นอีกนะสองด่าน
ได้สองด่าน
ด่านนี้เสร็จแล้วก็อีกด่านนึง
โอเคได้ ต่อไป
ไอสเกต
ขั้วโลกอวกาศอะไรลูกคืออะไรอ่ะ
โอ้
เข้าใจไหม
เข้าใจ
เดี๋ยวเราค่อยไปอ่านแล้วไม่รู้จำไม่ได้
ไม่รู้อ๋อนี่คือแบบแข่งกันแข่งรถ
โอเค
มีคนไม่ใส่เสื้อด้วย
ทำไมเขาร้อนเหรอแต่มันเหมือนกับหนาวหนาวนะเนี่ย
เอ้ยเฮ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 ้ย
โอ้โห แข่งสกีแข่งสเก็ตโดยใช้ เก้าอี้หวายเก้าอี้อะไรเก้าอี้ไม้เหรอ
ใช่ ไม่
โอ้เก้าอี้ไม้โบราณเงี้ยเหรอโอ้โห มีหมุนด้วยเก้าอี้มันจะหักไหมโอ้ย โอ้ย
โอ้ยอยู่ตรงกลางน้ำ
โอ้โหโอ้โหหนาม
โอ้ย
ทิ่มแทงตาย สรุป
พวกเรามาเล่นกันใหม่ไหม
โอเค สรุปตายหมดแล้วใช่ไหม
ใช่แต่พวกเรามาเล่นกันใหม่กัน
โอเคเดี๋ยวค่อยมาเล่นกันใหม่ โอเค วันนี้จบคลิปนี้ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาเล่น part 2
โอเคครับ
โอเค บ๊ายบาย